ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับวันจันทร์ที่ 5 นะครับพฤษภา65เดี๋ยวผมจะพามาดู จุลินทรีย์น้ำหมักนะครับ ว่ามันเดินเชื้อได้ดีแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวผมจะบอกท้ายสุดของคลิปนะครับว่าผมใช้ตัวไหนเป็นตัวปรุงนะครับสำหรับถังนี้นะครับ สำหรับถังนี้ผมหมัก ไว้นะครับในเรื่องของมะละกอสุกนะครับแล้วก็มีเปลือกทุเรียนบ้างนะครับ นี่เพื่อนสมาชิกจะเป็นประมาณนี้ หัวเชื้อนี้ถือว่าเดินดีมากๆเลยนะครับตามหลักเราก็ใช้ของหัวหมักเขาเรียกว่าพอด2นะครับที่หมัก น้ำผักผลไม้อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นผักสดนะครับใช้พอด2แต่บังเอิญผมไปดูแล้วนะครับบางครั้งก็หมด บางครั้งก็ ไม่มีหรือบางครั้งก็หมดอายุนะครับที่ผมเคยไปขอที่กรมพัฒนาที่ดิน <coughs> แต่คราวนี้ผมไปเจอใน Shopee Lazada นะครับ พอเอามาผสมนะครับผสมอันนี้แค่ผสมแค่1ช้อนชานะครับเนี่ยแล้วก็ละลายน้ำใส่กากน้ำตาลนะครับแล้วก็มาเทใส่ผลปรากฏว่าหัวเชื้อเดินได้ดีมากอย่างที่เพื่อนสมาชิกเห็นนะครับนี่คือเหมาะสำหรับในการ หมักน้ำผักผลไม้ที่เราต้องการที่จะทำเป็นปุ๋ยน้ำนะครับหรือเป็นพวก ที่ช่วยย่อยสลายได้ดีมากเดี๋ยวผมคือข้อดีก็คือมันมี2อย่างนะครับหมักที่เป็น น้ำแบบนี้ได้ด้วยแล้วก็หมักที่เป็นดินที่เป็นปุ๋ยหมักเดี๋ยวผม พาเพื่อนสมาชิกไปดูนะครับว่า ส่วนในส่วนที่ผมหมักไว้นั้นนะครับมีส่วนจุลินทรีย์เดินได้ดีแค่ไหนแบบไหนเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ นี่ครับสำหรับกองดินกองปุ๋ยที่ผมได้หมักไว้นะครับ ผมหมักไว้ประมาณสัก 4-5 วันแล้วนะครับจากการที่ เอาปุ๋ยหมักที่อยู่ในที่ผมหมักไว้นะครับแล้วก็มาคลุกเคล้าเข้ากับดินอันนี้เขาเรียกว่า บ่มดินนะครับเขาเรียกว่าบ่มดินแล้วผมก็ราดด้วยหัวเชื้อที่ผมนำมานะครับนี่เพื่อนสมาชิก ราดด้วยหัวเชื้อเห็นไหมครับหัวเชื้อเดินได้ดีมากเลยนะครับเป็นเชื้อราดีนะครับลายนี้เขาเรียกว่าราขาวนะครับเนี่ยเดินได้ดีมากเลยนะครับเนี่ย เมื่อวานผมก็เอาไปใส่ทุเรียน ถังนึงนะครับ ก็ตรงนี้ถ้าให้ดีต้องพลิกหน้าดินอีกต้องกลับไปกลับมาเห็นไหมครับเพื่อนสมาชิกเนี่ย ดีมากเลย นะครับโดยภาพรวมนะครับถ้าตรงไหนมันจะมีความชื้นประมาณนี้แหละครับเชื้อราจะเดินได้ดีส่วนไหนที่เป็นแห้งๆหน่อยนี้อย่างนี้เชื้อราจะตายนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องหมักแล้วเอาไว้ในที่ร่มนะครับ หรือร่มไม้แล้วก็หาผ้ามาคลุมนะครับอาจจะเป็น ผ้าใบก็ได้นะครับหรือเป็นผ้าสแลนก็ได้ที่ให้มีอากาศถ่ายเทได้นะครับเนี่ยหัวเชื้อเดินได้ดีมากนะครับหัวเชื้อเดินได้ดีมากเนี่ยขาวโพลนเลยอันนี้เป็นเชื้อราดีนะครับเนี่ย ใต้นี้ก็มีเห็นไหมครับเนี่ย ดีมากเลย เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะแชร์สิ่งดีๆให้กับเพื่อนสมาชิกก็คือหัวเชื้อนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะกลับนะครับ ผมจะกลับหน้าดินอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องหัวเชื้อเดี๋ยวผมได้วางไว้ตรงนี้นะครับเพื่อนสมาชิก นี่เป็นหัวเชื้อสามารถหาซื้อได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงอันนี้200ก็เรียกว่ากี่กรัม100 กรัมนะครับหัวเชื้อไม่แพงนะครับ แต่คุณภาพนี่ดีเยี่ยมเลยหัวเชื้อจุลินทรีย์เข้มข้นนะครับเนี่ย แต่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ มีที่แหล่งที่มาน่าเชื่อถือนะครับเนี่ยประมาณนี้ สามารถเอามาหมักเป็นหมัก หอยเชอรี่หมัก ผัก ผลไม้หมักหญ้าหรือจะหมักในเรื่องของ <coughs> ที่เราต้องการหมักทุกประเภทพวกหัวปลาก็ได้นะครับเนี่ย ก็ คนใส่น้ำผสมน้ำแล้วก็เทใส่แล้วก็ ผสมกับ ในเรื่องของ น้ำตาลโมลาดหรือกากน้ำตาลนะครับนั่นคือเป็นอาหารเขาก็จะช่วยย่อยได้ดีมากเนี่ยมันมีวิธีการใช้แต่ซูมไม่ได้ครับตัวเล็ก ดูหน้าตาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเนี่ย ข้างบนเป็นสีขาว นะครับแล้วก็ข้างล่างเป็นสีน้ำตาลแล้วก็มีต้นไม้แล้วก็ ให้ดูตรงที่เดี๋ยวโลโก้ไม่แน่ใจของบริษัทอะไรนะครับเนี่ยประมาณนี้ครับ โลโก้ย่อยสลายเร็ว หมักกลางแดดได้ดีนะครับหมักกลางแดดได้ดีเขาบอกแค่นั้นนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปที่ผมเอามาหมักปุ๋ยหมักนะครับหมักได้เร็วมากนะครับนี่ผมคนใส่กระบะตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่ถุงอย่างนี้ไว้นะครับแล้วพอประมาณสักเดือนแล้ว2 เดือนก็เอามาคลุกเข้ากับดินแบบนี้แหละแต่คราวนี้ผมเลยลอง ห่มเขาเรียกว่าบ่มดินนะครับผมไม่ได้ใส่ถุงตอนแรกๆก็ใส่ถุงพวกนี้แหละแต่หลังจากนั้นผมก็เทพอเทแล้วก็มาคลุกเข้ากับดินนะครับก็คือหมักแล้วก็เอาน้ำยาหัวเชื้อตัวนี้แหละนะครับเอาน้ำนะครับ5 ลิตรละลายใส่ประมาณสัก1 ช้อนชาแล้วก็คนๆแล้วก็ราดใส่นะครับผลปรากฏว่าเชื้อที่เดินดีมากเลยนะครับขาวโพลนเลยก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็คงจะมีประมาณเท่านี้นะครับก็ช่วยย่อยอินทรีย์วัตถุได้ดีมากนะครับในเรื่องของหัวปลาในเรื่องของผักผลไม้นะครับก็ไม่ได้มีส่วนที่โฆษณาสินค้าใดๆทั้งสิ้นผมเพิ่งใช้นะครับแต่บังเอิญใช้ได้ดีก็เลยมาแชร์บอกกับเพื่อนสมาชิกก็จะไม่ได้มี ความลับการที่จะ หวงประสบการณ์ที่ได้สิ่งที่ดีๆก็เอา มาแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกตลอดเลยนะครับก็คงจะฝากประมาณเท่านี้นะครับสำหรับหัวเชื้อในเรื่องของการหมักเพื่อย่อยสลาย อินทรีย์วัตถุหรือเศษวัสดุที่เราเหลือใช้นะครับเอามาใช้เพื่อมาทำปุ๋ยหมักอีกหรือเอาไปลดเอาไปฉีดต้นไม้นะครับก็ฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ